สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ
เอิ้นบ่หึงหึงเอาเบาเอิ้นบ่
ครับสำหรับครับผมคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของพ่ออีครับผมกู่แก้วครับพี่น้อง
เอิ้นด้วย แกบ่รู้จักที่ แกบ่ฮู้ว่าจอดอีหยังนี่หั่นน่ะเด้อ
ครับผม ครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะครับกะ
แต่ว่าบ่ฮู้หยังดอก
จะมาห้อง
ครับผม ครับ
หมูจอดเฮ็ดหยังมาติ
พ่ออีกะถือว่าเป็นอีกครับผมอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะครับเนาะที่ครับผมหนาติดตามเบิ่งครับผมตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะครับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วก็มารอคอยเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางไปนำกันกับบ่าวแหลมครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมเมื่อ แย่หยังเนาะ
พ่ออีครับ
ครับสวัสดี
เอาหวัดดีครับหวัดดีเอาหวัดดีมาทั้งพี่เลยพอดี
ครับครับสวัสดีครับผมครับผม
ครับสวัสดีคร
หวัดดีครับ
ครับผมครับผมครับ
ับ
ครับผม
ผม
ผมสวัสดี
ครับผม
อืมอืมอืม
อ่ะทากันเพื่อที่มาฮอดกันพี่น้องเนาะ
ครับมาหอดหวัดดีผู้เดียวไหม
คดีผู้เดียว
ครับงวดที่ผ่านมาพ่ออีให้วิ่งบนแปดนะครับเนาะ
ครับผมวิ่งแปด
แปด ไปลักลอย
ไปลักลอยเสยแม่
อ่า วิ่งล่างวิ่งล่างสี่
แต่วิ่งวิ่งเอาก็ได้ดิเนาะ
ครับพี่น้องมาเบิ่ง
เออ
นะครับ
วิ่ง
เอา
หลักฐานเนาะ
เอาก็ได้
ขันผู้เพิ่นวิ่งมันก็สิได้อยู่แล้ว
พี่น้องเนาะ ครับ
ครับผม
ครับ
ผมงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง
เออ มัน
ผู้วิ่งเอาได้อยู่
ครับ
นี่ครับพออีวิ่งก็
อันนี้คือ
ครับผลงานงวดที่ผ่านมาครับ
ที่แล้วนะครับ
อืม
ยังไปนะยังง่ายไปลักลอยคุณอยู่
ครับผม
ครับ เอาเลขวิ่งเนาะ
อ่ะนี่งวดที่แล้วเด้อพี่น้อง
เอาเลขวิ่งแม่ติ
คันวิ่งได้นี่เนาะพ่อเนาะ
ที่
เออ
วิ่งแปด
ก็วิ่งแปดก็
บนอืม
คือมันเขาให้สามตัวอยู่แล้วแม่นเนาะ
ครับผม
ครับผมอืม
ไปตัวเสียบเลยเลขว่าซั่น
อ่ะ ฉะนั้นแล้วงวดนี้มาเบิ่งกันนะครับ
อืมวันนี้
อื้อหือ
ว่า
เบิ่งกันเนาะครับเนาะ
พ่ออีจะให้ตัวใดกันนะครับ เอาพ่ออีงวดนี้พ่ออีเด็กวิ่งพ่ออีนี่มั่นใจพ่ออีงวดนี้จะมาบ่ในใจนะ
ในใจติ
ครับ
โอ้ยก็ก็มั่นใจ
งวดนี้เฮ็ดแล้วมั่นใจมันบ่
เอ็ดแล้วก็มั่นใจอยู่
ครับผมเนาะมั่นใจก็งวดที่แล้วนี่เนาะอ่ะเอามาเบิ่งกันครับพี่น้อง
ครับ
FC เด็กวิ่งพ่ออีวิ่งบนพ่อวิ่งบน
วิ่งบน
ครับผม
วิ่งบนกับแปดตัวเดียวคือเก่านี่แล้ว
แปดตัวเดิมเอามีสิทธิ์พี่น้องที่
ตัวนี้นะ ให้แปดตัวเดียว
มีสิทธิ์นะครับผม
ลองเบิ่งตัว
จาก
เลขตัวเก่าเนาะพ่อเนาะ
จากอยู่
เออวิ่งตัวเก่า
จากอยู่หลักร้อยมันก็สิย้ายมาอยู่หลักหน่วยหลักสิบนี่แหล้ว
ครับ
ขันมาอยู่หลักหน่วยแน่บัดนี้
อยู่หลักหน่วย
ครับ
อ่ะหลักหน่วยมีหยังพอ
ประกบไว้คู่เดียวซะสองแปด
สองแปดคู่เดียวเนี่ย
อืม อืม
อ๋อเอาง่ายๆโลด
เอาสองแปดเอาแข็งๆแล้วนะพ่อเนาะ
เอาเป็นแกนรถ
แขนเลย ครับผม
เอามันมามันมาของสันเนาะ
อืมมา
ครับผม
ครับ ผมก็มักจั่งซี้ล่ะพ่อให้เลขนี่สุดยอดอีหลี
เอาที่นี่ล่างพ่อวิ่งกันนะครับวิ่งเพราะว่าพ่อวิ่งบนวิ่งล่าง
ครับล่างวิ่งครับผม
เอาล่างตัวไหนพ่อล่าง
ล่างให้วิ่งสองตัวเลยงวดนี้
ครับ
ครับผม
ครับ
สองแปดหรือแปดสองวะ
สองแปดครับ
สองแปดเนาะ
ครับ
ล่างพ่อให้วิ่งตัวเดียว เอ้ยสองตัวเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ
ล่างว่า
ครับ
พ่อวิ่งเตะของล่างพ่อ
วิ่งเจ็ดกับสี่
โอ้เจ็ดกับสี่
วิ่งเจ็ดกับสี่
ครับ
เด่นตัวใดเป็นพิเศษบ่พอเลขวิ่ง
เด่นสี่
เด่นสี่รองเจ็ดครับพี่น้อง
อ่ะมีรุ่นมีรุ่น
ส่วนจับคู่นี่พ่อจับให้บ่ครับนี่
จับ
บ่
มีสองคู่มีเจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับ
โอ้เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์
ตัวเน้นที่สุดคือสี่ศูนย์
ครับ
ครับผม
อืม บ่หลายคู่ครับ
ครับบ่หลายคู่ดอกเลข
สี่ ครับ
น้อย
นี่ล่ะหม้องนึกหม้องมักว่า
นี่แหละหมอง
มันบ่หลายคู่
FC เพิ่นมัก
อืมบ่หลายคู่ดอกเลขผมกันเขาคือเขาไปเลย แต่
กันเขาคือเขาโดนเนาะพอเนาะอ่ะ
มันหันแล้วมันไปหลักร้อยพุ่นแม่ซ้ำมันบ่เข้าตัวกันผู้เพิ่นวิ่งมันก็แม่นอยู่แล้วซุ่มไปหาซื้อหลายโตนมันก็ห่วย
ครับผม
เบิ่งตัวเลขแนวทาง
ครับ
ของพ่ออีกันพี่น้อง
มันตัวเลขก็ทางจะให้อ่าเซียนปาตานเป็นคนอ่านให้ FC ได้ฟังกันนะครับ
ครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของพ่ออีครับผม
โอเคเบิ่ง
1 กรกฎาคม 2566 ครับพี่น้องครับ
ครับ
บนวิ่ง 8 ครับพี่น้องตัวเดียวแขนๆนะครับเนาะจับคู่ให้ 28 ครับผมตัวเดียวเลยพี่น้องครับผมสำหรับล่างเนาะครับเนาะวิ่ง 7 กับ 4 เด่น 4 รอง 7 ครับผมสำหรับครับผมตัวเด่นๆของเหล็กลางคือ 40เด้อพี่น้องครับผมครับ ตัวรอง 70 ครับผมครับฝากพี่น้องนะครับเนาะเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับตัวเลขน้อยหางครับพี่น้องครับแอดก็มักแบบนี้แหละครับผมครับก็คิดว่าพี่น้อง
ครับ ครับ
FC ก็คงจะครับชอบตัวเลขหน่อยๆ คือกันครับ
ครับ เอาหน่อยๆแข็งๆเสียเนาะพอเนาะ FC เพิ่นค่อยมัก
เอาน้อยๆแก่นๆนั่นแหละ
นะเขาคือเขารุดคือรุดไปโลด
ถือก็ถือ หลุดก็คือหลุดไปโลด
ขั้นเขาก็บ่ได้เปลียงต่างหลายเนาะพอเนาะ
ครับ
เออ
อ่าสำหรับคนทุนน้อยก็เล่นได้เด้อพี่น้องครับผม
เออ อันให้หลายๆคู่น่ะฮอดเจ็ดคู่แปดคู่แล้วทั้งกลับทั้งหยังนี่มัน
หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้
ครับ
มันมันหลาย
หลายโพด
แม่นพ่อแม่น
นะครับผม
นั่นแหละแล้ว
แม่น
นี่ล่ะ FC เพิ่นถึงมักว่าพ่อให้เลขหน่อยคู่นะครับ
ช่วงนี้แสดงว่าสุขภาพก็ดีเนาะพ่อเนาะ
ครับเริ่มดี
ครับ
หน้าตาเป็นสดใสไหม
ขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
งวดที่แล้วพ่ออีบ่บ่ถูกบ่ครับ
หน้าตาสดใส
บ่ถูกดิไป
พ่อใจดีเลาถูกบ่งวดที่แล้ว
เอ้ยถูกบ่บ่ได้คุยกันดิงวดว่างั้น
ครับ
บ่เห็นเลาอยู่บ้านครับเลาไปไปนาแม่นบ่
เออ เออบ่บ่ใครอยู่บ้านดอกเพิ่น
อืมช่วงหน้าฝนก็อยู่ไฮ่อยู่นาไปอยู่บ้านนอกบ้าน
เออ
นะครับผม
โอ้ยเลขหลวงพ่อเนาะพาผิดคักแท้ดิว่างั้นแหมอันเลข30น่ะมันเป็นหยังก็หลวงพ่อมันจังซื้อบ่ได้ว่าซั่นอย่าซื้อเด้อเจ้า
เออ
มันตายยังวางซั่นล่ะล่ะ
ครับผมโอ้
เลาเว้าอยู่
ขย้อน
บ้านมันมันมันคนตาย
เราบอกอยู่เราว่าเลขตายซั่น
เออเลขตายเลขบ่มานำกันว่า
เลขบ่มาติ
อืม
เขาบ่เว้าเลยงวดนี้
หลายคนหลายคนครับคอมเมนต์ว่า
เออ
ครับ
สามดับล่าง
อืม
อืมตามดับล่างอีกตั้งหาก
อืม มันกองสลากบ่มีเลขดับเนาะ
อ่ะครับพี่น้อง
แม่นบ่พ่อ
เออ ของสลากบ่มีเลขดับ
FC งวดนี้ อ่ะเบิ่งกันรอบสุดท้ายท้ายคลิป
อืม
มียายแดงกับเดือนสกาวตัวตัวตายมึงตายซื้อ30มักหลายอย่างว่าซั่นถือเสยไหม
กัน ครับผม
ครับ
โอ้ยเสาได้หลายพร้อมไหม
มันบ่แน่นอน
อืมเนาะ
มื้อนี้ก็มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แปดสองสองแปดกลับพ่อบ่พ่อ
โอ้ยแปดอยู่ท้ายสิครับมันยากอยู่บ่แต่
บ่
ครับแปดเป็นหลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
ว่ากลับไว้ล่ะวะ
แปดเป็นหลักหน่วย
เออ
อ่ากลับไว้พี่น้อง FC
คือบ่ต้องกลับ
แต่ว่าก็กลับไว้
ครับ
แต่ว่าแล้วแต่
ล่ะมัน
FC เพิ่นมัก
อืม
ครับครับนั่นก็กลับไว้
พอเลขหางเดียวหนึงเนาะพ่อเนาะ
เลขหางเดียวนึงไหม
ครับวันนี้ส่วนอันล่างนี่พ่อนี่
มันใจสี่ศูนย์ว่ะเลขล่างนี่
สี่ศูนย์
ครับผมมั่นใจ 40เนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
ครับสี่ศูนย์สิบ่มานำกันบ่พ่อสี่เจ็ดเจ็ดสี่คือ
ง่วยมันไปได้แล้วเนาะ
บ่นั่นแล้ว
โอ้ไปได้ที่
ของมัน มันเฮ็ดมานำกันไหม
ครับ
มันได้มาเป็นครูนี่ไหม
อืม
7447 ไปนำกันได้เนาะพ่อเนาะอ่ะเป็นตัว
ครับ
ไป FC แค
รองก็ได้
เออ
ปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ครับ
อ่า
แล้วแต่ FC เพิ่นจะพิจารณาเอา
เพราะว่าเลขเจ็ดสี่มันก็เลขงามอยู่นะ
ครับผม
เออ
อืม
อืม
เอา FC กับพิจารณามึงเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
จับใส่กันนำกระแดกันมักเจ็ดสี่สี่เจ็ดไป
เออจับใส่กันกันนำมันก็บ่หลายตัวนะ
ครับเรียกพ่อเราบ่หลายตัวบ่ไปรับร้อยตัวหัวนี่พ่อแปดนี่
ขันมาอยู่ท้ายอย่างเดียว
โอ้ขันมาอยู่ไทยอย่างเดียว
ครับผมเป็นหลักหน่วยอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
อืม
เป็นหลักหน่วยอย่างเดียวขันมา
ครับผม
ครับ
พี่น้อง FC ฟังเอาเด้อครับเด้อ
อ่ะ
แต่ว่าคันคัน FC บ่มักสองแปดนี่ก็เอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้บ่พ่อ
พี่น้อง
เอาตัวอื่นมาใส่
เอาแปดสองก็ได้
เออ เอาไว้รับหน่วยเนาะแปดเนาะ
เออ เอาไว้หลักหน่วยเอาหยังมาใส่แปดทั้งสี่สี่
ครับผม ครับ
ครับ
แปดหยังไปก็แล้วแต่
ครับ
สี่แปดห้าแปด
เจ็ดแปดไปเลย
ครับ
เจ็ดแปดก็
เออแล้ว
แล้ว
ว่าไปเนาะ
แต่สิ
ครับ
พ่อเนาะ
เอาแล้ว
อ่าแล้วแต่ FC ครับ
ครับมันย่านนี้ไกลกับบ่เป็นหยังบ่มัก
หรือว่าสายวิ่งก็วิ่งเอาเลยเนาะพ่อเนาะแปดเนาะ
ครับ
แปดนี่คิดว่าอยู่บนแท้ละ
ครับ
ครับผม
ครับผม
งวดนี้
อืม
อืมพ่อมั่นใจบนเนาะแปดอ่ะกา
แต่ว่ามันก็ห้ามมันบ่ได้มันไปหลังมันก็บ่ได้
ครับผม
เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดิเนาะ
เออแม่นอยู่ดอก
ของบ่มีอากแม่
เออ
มันสิมันสิมันสิไปล่างไปบนก็อย่าแต่ว่าพอขอแต่ว่ามันมา
เออขอขอแต่ว่ามันมีเนาะ
ครับขอแต่
เออ
ขอแต่ว่ามันมา
ว่ามันมา
ครับ
ครับ ไปล่างก็เราก็หาจับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ มันจั่งค่อยง่าย
เออ อืม
ครับพ่อก็ขอบคุณสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่ะทางกันกา
ย่านตั้งย่านตั้งแต่เซ็กเขาปิดละ
คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้
28กับ 40นี่
อ๋อ ยานมัน
ครับผมพ่อ
ย่านเขานั่นอยู่มันดังมาหลายทางหลายมันมาเข้า
ครับ
อืม
ครับ
กัน
ครับ
ขันยามเฮาไปซื้อนี่ก็เฮาให้เครื่องเดียวเด้อเต็มแล้วก็ว่าอยู่นี่
ครับ เป็นลักษณะนั้นพ่อเอาขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆครับผม
ครับพ่อพ่อขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายๆ
ผม
สวัสดีครับ
พ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผม ครับผม
ผม
ครับผม
เอาคัดกับพานนะครับ เด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ
ครับพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่ออีนะครับเนาะ
ครับคอยสุกๆมันๆกัน ทุกทุกคนนะครับเนาะ
ครับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ
ครับอืม ครับผม
ครับพี่น้อง FC ครับผม
สวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีโอ้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อครับเอาพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับผม ครับ โชคหมานโชคหมานในวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เด้อพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพระจากไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
ผมสิว่าคนมักยุ่ง ยุ่งเหรอผมสิว่าคนมักยุ่ง
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
คนมังยุ่ง